คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปอ่า เกาะติดไปขอโชคขอลาภนำปู่วัดป่าอุดรเนาะพี่น้องเนาะครับผมงวดว่างหันได้ยินข่าวว่าปู่ ให้เขาสามตัวตรงๆเลยครับพี่น้องหกสี่สองครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าปู่นิมิตได้ตัวใดครับผมงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบห้าครับก่อนสิไปเบิ่งแนวทางหรือว่าเลขนิมิตของปู่วัดป่าลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางครับให้กับลูกกับหลานเก่ามาเชียร์ครับผม ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังเลขปู่วัดป่ากันเลยครับปู่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่วัดป่าเด้อครับผม
อืมอืมเอาเจริญพรเจริญพร
ปู่กราบนมัสการค่ะ
อืมอืมเจริญพรเจริญพร
ครับ
ปู่คือได้ยินข่าวว่าสามตัวตรงๆคักแท้ปู่
ครับ
ก็งวดก้อนปู่ก็นั่นอยู่ก็บอกว่า จะให้ออกจากงวดก้อนนี่เร็วสามตัวพอดีผลมันก็เลยเข้าตั้งแต่สิบเก้าครับ ห้าแปดนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ไล่เลี่ยงมาเรื่อยๆที่ปู่
อืม ก็
ครับ
อันก้อนนั่นก็เป็นสิบแปดสิบแปดก็มาสิบเก้ามันหนึ่งหันเนาะสิบเก้าเนาะ
ครับ
สิบเก้ากับอันห้าแปดก็มาเข้าทั้งบนทั้งล่างแหละเออ
ห้าแปด
วันนี้ปู่ก็เลยว่าจะให้เอารางวัลที่หนึ่งเด้อวันนี้กันเนาะ
ครับ
ปู่ปู่ก็เลยว่านี่แหละว่าละให้สามตัวนี่ละ
อัน ปู่ครับไอเรื่องเล่าเลขอันหกสี่สองนี่เป็นมาจังไดครับผมลูกอันอยากจะ
ปู่เป็นปู่เป็นเลขนิมิตคือเก่าหั่นล่ะปู่เป็นเลขนิมิตคือเก่าล่ะเออก็ว่าเลขรางวัลที่หนึ่ง
สอบถาม อ๋อครับผม ครับผม
หกสี่สอง
เรียกแล้ว
สามหกอันสามหกหนึ่งนี่แหละปู่ก็เลยวันนี้ปู่ก็เลยมาลงละก็เลยมาลงยูทูบบอกวันนี้ปู่ก็ลงแค่สองงวดพุ่นละ
ครับ
วันนี้มื้อสุดท้าย เพิ่นก็เลยมาเข้าฝันปู่ตอนตอนตอนนั้นปู่ก็มาฝันมาในหอเอ๊ะหอกลับเห็นจังไดธรรมดาหออันปู่ฝันในหอนี่มีแต่หอเหินเดินอากาศได้นะวันนี้มันหอกลับหอกลับขึ้นนะ
ครับ หอกลับคืน
หอกลับขึ้นเอา หอกลับขึ้นนี่เอาเลขที่ว่ากลับบ่เนาะวันนี้ว่าซั่นปู่ก็คืนอยู่ตั้งหลายมื้อ
ครับผม
จนว่ามาฮอดวันที่สอง เออวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งขึ้นวันที่สองเนาะ
ครับผม
วันขึ้นวันที่หนึ่งเออวันที่หนึ่งปู่ก็เลยมานิมิต เพิ่นก็เลยว่าเลขออกแล้ว หกสี่คนถือแตกเซลเซลอยู่ว่าซั่น
อืม
ไม่มันนี่ว่าปู่ก็เลย อ้าวคือออกสั่นถือบ่เนาะวันนี้เลขคนนั้น ปู่ก็เลยมาย่ำมื้อเช้าปู่ก็เลยมาเบิ่งอยู่ปู่ที่อันใบที่ลง YouTube นะ
ครับผม
ปู่ก็เลยมาเบิ่งเอ้า มันมีอยู่ตัวนี่หกสี่สองเมืองเกื้องอยู่ตัวนี้จะดอกปู่ก็เลยเปล่าหาโทษยูทูบซั่นเด้บัดนี้โทรลง
อ๋อ
บอกว่าคือเลขปู่นี่ที่เอาออกให้ทั้งหน้าก็รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ที่บ่เอาทั้งท้ายนะที่เอามาเอาตัวทั้งหน้าตัวเอาเอาทั้งหน้านี่เอา
จิ
หก สี่สองนี่ออกก่อนไปเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
ครับ กลับกันคือยังปูหอติครับ
ก็เลย อืมนั่นล่ะปู่ก็เลย
อืม
บอกว่าเอาตัวนี้ออกก่อนวันนี้ วันนี้มันก็เลยเหลือทั้งท้ายเลยวันนี้ปู่ว่าเอา ที่บ่มาอีกบ่วันนี้หัวนี้ซะนี่เพราะว่าปอกมาทั้งหมดซะดอก
อ๋อ ครับผม
ปู่ปู่ก็เลยว่าเอาอันนั้นก็แต่เก่าเลยปู่มันออกน้ำก้นปู่ก็เลยว่าเอาตัวนี้ไว้ก่อนเด้อเอาตัว สาม หกหนึ่งไว้ก่อนสนอกปู่ว่า
สามหกหนึ่งเนาะปูเนาะ ครับผม
เอออ่าสามหกหนึ่งเออเขียนสามหกหนึ่งไว้
สามหกหนึ่งไว้ก่อน
แล้ว แล้วก็กับเจ็ด เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
คือเป็นเลขเก้าปูเออเป็นเลขเก้าปูว่าท่านออกนะ
ครับปู
ตัวปูได้งวดเมื่อกี้นี่ละเออ
สามหกหนึ่งกับเจ็ดสาม
สามหกหนึ่งเอออันเป็นเลขสามตัวแล้วก็เลขสองตัวก็ เจ็ดสามอายุอันเจ้าอาวาสนะ
อ๋อ ครับผม
ผู้ฝันเห็นเพิ่นเพราะว่าแต่เก่าเลขผู้ขันขันมันบ่ออกมันสิมาออกน้ำกลนจังซี่นะ
ครับ กันไว้เนาะปูเนาะ
เออ เออคือจังอันหกแปดหนึ่งอันนี้หกแปดหนึ่งก็มาออกน้ำกลนเห็นปะ
แม่นครับผม
อืมมาออกน้ำกลนผู้เขามาออกกับเขาอีแดงก็เลย
อืม กับคือว่าบ่ถิ่มเลขอันที่เคยให้
อืม แม่นบ่ถิ่ม
ครับ
คันเป็นตัวนี่คือเพิ่นให้ล่วงหน้าจะมาออกเลยวันนะ จะเร็วกับแม่นพร้อมนะ แต่ว่าคันคันปู่มีฝันนิมิตได้อีกก็รอโค้งสุดท้ายอีกทีนึงเด้อ
ก็ ครับปู
เพราะว่าปู่ฝันดีแต่ว่าปู่ปู่อยากให้มั่นใจอีกทีนึงนะ
ครับผม
แต่ว่าแต่ว่าคันปู่บ่ฝันนี่ก็คือตัวนี้ก็ที่แม่นเลยนะชุดนี้ละแม่นเลย
ครับ
อืม
อัน พูดถึงอันปู่ฝันเห็นอันเจ้าอาวาสนี่ฝันตั้งแต่ลูกอัดหรือว่าฝันมาเรื่อยๆครับผม
ฝันมาเรื่อยๆเพิ่นให้มาเรื่อยๆเด้
โอ้ ครับ
คันคันเพิ่นมาให้นี่แม่นโลดนะ วันหนึ่งหันก็ขี่รถกับเพิ่นเนาะขี่รถกับเพิ่นก็เอาห้าห้าเก้าว้าแล้วเนาะกัน
อายุ ครับ
อันขี่รถไปสองคนผู้ขับผู้หนึ่งผู้ผู้หนึ่งก็ ก็เลยตีผู้เป็นหาเพิ่นผู้ขับก็เป็นหาเจ้าวาดเป็นเก้าก็เลยตีหาเก้า ห่วยผู้มันมานิมิตอีกก็ เอ๊ะขี่รถนี่มันจะรถทั่วกันเนาะก็เลยมาเอาหาหาแปดกันมาจับหาแปดเข้าหาแปดเด้
โอ้ครับผม
ตรงๆเลย อืม
เป็นดวงเกี่ยวกับเจ้าอาวาสเนาะปู่เนาะ
แล้วก็ แมนแล้วก็ฝันเห็นเพิ่นนั่นอาบน้ำกับเด็กน้อยวันนี้อยู่ฟังสาวันนี้
ครับ
ก็จะหมดก้อนหมดเด้วันนี้ผู้ว่าเอ๊ะผู้ก็เน้นครับวันนั้นหมดก้อนกันมันก็บ่ออกวันนี้ หนึ่งเก้าผู้ก็เลยเอาเอาเอามาออกเอาบางหวดที่ต่อมาอีกกันมาเข้าอีกกันนะ
อืม
นี่แหละมันเลยออกน้ำก้นมาตลอดนะนะเรียกปู่กันเป็นกันเป็นโตแล้วจะออกล้นนะ
ตอนนี้ก็เหลืออายุเพิ่น
แม่นเหลืออายุเพิ่นครับเล็กรางวัลที่หนึ่งล่ะ
ครับสามหกหนึ่งกับเจ็ดสาม
พอลัง แม่นรางแม่นรางวัลที่หนึ่งก็เลยมาออกข้างหน้าก่อนเพิ่นให้ให้เอาเลขข้างหน้าออกก่อนนะ บางหนึ่งหัน
หกสี่สองสามหกหนึ่งเนาะปู
ที่เรียก แม่นที่เรียกปูที่เรียกปูก็มาเน้นเนี่ยปูมาเน้นนั่น ปูมาเน้นนั่นทั้งไทยพี่เด้
ครับ
คือคือหวดโทรศัพท์แตกนะจำได้ว่าปูก็มาเน้นแต่ทั้งไทยเห็นบ่มันมาออกอยู่กลางหวดศูนย์ศูนย์อย่างศูนย์แปดสามเห็นบ่
ครับผม แม่นครับผม
เออหวดนั้นก็เข้าสามตัวคือกันเด้
สามศูนย์แปดครับผมใช่
อืมแต่ว่าหวดนี้นี่ อ่าหกสี่สองนี่ปูบอกเลยบอกว่าเน้นตัวเดียวเลยหกสี่สองนี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะ
ครับ
เน้นเน้นมือออกเลยนะโอ้คนหลายๆตัวละ
<laughs> ครับ โอ้ย
ตัว ตรงๆเลยเนาะ
ครับผม
ตรงๆเลยตรงๆไม่ได้กลับยากเลยนะ
เอาขอให้มาอีกเด้อปูงวดนี้
ยังมาปูว่ามาบัดที่บ่มาอยู่ว่าเพราะว่ายังไทยอันสามหกหนึ่งนี่ไหม
ครับผม ครับผม
แต่ว่าก็เอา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 กันไว้น้ำเนื้อเทียนนั่นเขียนตัวกันไว้น้ำคือหนึ่งกับเจ็ดมันเป็นตัวเดียวกันเอาสาม
สามหกหนึ่ง
หกเจ็ดไว้น้ำ
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ดครับผม
เออหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันนะเทียมัน นั่นนะมันเคยเป็นเห็นว่างวดงวดอันหนึ่งของแปดนั่นนะปูกับ
ครับ
แท็กซี่น่ะมันก็เปลี่ยนแป๊บเจ็ดกันกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันกัน เข้าสามตัวเห็นสิล่ะ
ครับผม อืม สามหกเจ็ด สามหกหนึ่ง ครับ
อืม
แล้วก็เจ็ดสามอายุจันเจ้าอาวาสเนาะปูเนาะ
อืมอืมตัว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 เขาแปลนั่นเป็นตัวรองไว้ก็ได้ดอกตัวนั่นตัวอันสาม
ครับผม สามหกเจ็ด
หก เออสามหกเจ็ดเป็นตัวรองไว้ตัวตัวตรงๆมันก็สามหกหนึ่งนี่ละ
ครับ เดี๋ยวจังใดถ้าปูนิมิตได้ก็เดี๋ยวลูกมาตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี อีกครับผม
อืมต้องต้องรอโค้งโค้งหนึ่งอีกสุดท้ายอาจจะผู้นิมิตได้อีกเป็นตัวก็
ครับ
อาจจะมีนะ
ครับปู
อันบ่มีก็คือจังแม่นเลยล่ะนี่ล่ะ
ครับ
อืม
เอาสำหรับอ่าคลิปนี้ลูกก็กราบขอบพระคุณปูเด้อครับผม ครับ
อืมอืม
เพื่อได้โชคได้ลาภเนาะปูเนาะครับผม
อืมอาจจะมีผู้อยากกันทำบุญทำปูขึ้นเบอร์โทรไว้คือเก่าหั่นล่ะ
ครับปูครับผม
อืม
ครับ
ว่าก็เบี้ยงปูบ่ท่านได้พ่ออัน กลางเพิ่นไล่แล้วประมาณหกสิบกล่องเนี่ยจังค่อยสิแล้วนะ
ครับผม
ปูก็เลยหมดปัจจัยก็เลยบ่ได้เฮ็ด ปูก็เลยมาให้ต่ออีกนี่ล่ะก็ แต่ว่าที่ได้แล้วก็ที่ว่าที่พ่ออยู่ดอกก็ว่ากันนั่นก็ได้งวดนี้ก็ ยังว่าอาจจะได้ตื้มกันอีกก็กันเขาอีกก็อาจจะได้เฮ็ดให้มันแล้วนะ
ครับปูได้ครับปูครับผมเดี๋ยวลูกลงให้ครับ
อืม อืมอาจจะมีผู้อืมมีใจเพิ่นอ่าอยากที่เพิ่นอยากทำบุญน้ำปูก็โทรมาเบอร์นี่ล่ะ
ครับผม
อืม
เอาลูกก็สิรบกวนปูส่ำนี้เด้อครับผม
เอาเจริญพรให้
ครับขอบ
ให้มีโชคมีหวานน้ำปูสุขสุขคนเด้อเห็นแล้วก็ได้เออ
ขอบพระคุณปู สาธุครับปู
อืมเอาให้มีโชคมีหวานน้ำปูสุขสุขคนได้จับมันแสนแสนเงินล้านอืม
ครับกราบนมัสการครับ
อืมอืมเอาเจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผมกะได้มาแล้วเด้อครับผมก็คือเลขอ่ารางวัลที่หนึ่งที่ปู่ฝันตั้งแต่อ่างวดอันที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเหลืออีกสามตัวที่บ่ทันได้ออกครับผมก็คือสามหกหนึ่งครับผมแล้วก็กันไว้นำก็คือสามหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะรวมถึงอ่าอายุของเจ้าอาวาสที่ปู่เพิ่นกะยำนักยำหนาฝันเห็นเจ้าอาวาสเลขมักจะออกเด้อครับผมอายุเพิ่นกะเจ็ดสิบสามครับผมเอาพี่น้องก็รอพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมจังใดแอดมินก็มาเชียร์ถ้าอาปู่นิมิตได้แอดมินก็มาเชียร์ก็สิฟ้าวลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ให้ได้อ่านไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผมขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่อ่านสิบหกพฤษภาคมหกสิบห้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ